ขณะเดียวกันครับนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ยื่นกกต.ตรวจสอบสองรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเหตุก็คือคู่สมรสถือครองหุ้นเกินร้อยละห้าอาจเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประกอบมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดหรือไม่ครับโดยสองรัฐมนตรีที่ว่านี้ก็คือนายไชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับและนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยนายเรืองไกรบอกแบบนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญกำหนดห้ามรัฐมนตรีครอบครองหุ้นในห้างหุ้นจำกัดนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเกินร้อยละห้าอันนี้ครอบคลุมถึงคู่สมรสด้วยครับซึ่งกรณีของนายไชยานั้นได้ยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.กรณีเขารับตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนแจ้งว่าคู่สมรสเนี่ยมีเงินลงทุน สี่แสน บาทในห้างหุ้นส่วนจำกัดศรีบุญเรืองวัฒนาต่อมาครับเปลี่ยนเป็นชื่อลูกสาวแต่จากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ปรากฏว่า
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องเคลียร์แต่แต่ว่าก็ทำตามนโยบายอยู่แล้ว
วันที่ สิบหกกันยายนนั้นยังมีชื่อภรรยาเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการรับเงินจากลูกสาวและในเอกสารใบรับเงินระบุเป็นการเพิ่มทุนจึงมีเหตุอันเป็นควรตรวจสอบว่าในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบหกกันยาหลังเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ ภาระหน้าที่ได้ทำ ได้มอบหมายอย่างนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่มีปัญหาครับ ก็อันไหนที่ ที่ดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่เราก็เสนอไปตามขั้นตอน
ยังคงมีหุ้นเกินร้อยละห้าหรือไม่ และตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่า
แต่ว่า
หากโอนหุ้นให้กับลูกสาวแล้วเหตุใด
ก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากท่านการเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาครับ
ภรรยา ยังลงนามในเอกสารและแจ้งต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าทั้งที่ควรจะเป็นลูกสาวครับซึ่งเรื่องนี้กกต.
เราทำงานร่วมกัน เดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะไปปราบหมูเถื่อน เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ รัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ต้องแสวงหาข้อเท็จจริงว่า
ท่านนายกสั่งการมาว่า
ได้มีการโอนหุ้นตามเงื่อนไขในพรบจัดการหุ้นส่วนหรือไม่
เรื่อง สินค้าทางการเกษตรที่มันไม่ผิดที่ผิดกฎหมายต้องดำเนินการ
และหากภรรยายังคงเป็นหุ้นส่วนและผู้จัดการอยู่เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายไชยานั้นสิ้นสุด
วันศุกร์นี้เราจะ
ไม่มีใคร
ลงหรือไม่ครับ
ค่ะเช่นเดียวกับกรณีของนายสุทินนะคะที่ไปพบว่ามีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ได้ข้อมูลที่แท้จริง เท่าที่ผมทราบ เรื่องการ
ที่แจ้งว่าคู่สมรสเนี่ยมีเงินลงทุนในห้างหุ้นส่วนจำกัดคลังแสงอีสานมูลค่า
ตกลงกันเรื่อง ใครได้กระทรวงอะไรยังไงเนี่ย ยังต้องเคลียร์กันอีก
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ยังจะจบ
เมื่อย้อนไปดูเอกสารค่ะในช่วงของเดือนมีนาคมแจ้งข้อมูลมูลค่าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
ยังไม่จบร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าจบเร็วๆนี้แหละ เพราะนั้นไอ้ โผที่คาดออกมาก็ ก็คาดหมายคาดเดา
แต่กลับพบมีเงินเพิ่มมา ห้าแสนบาทด้วยกัน ซึ่งจากการตรวจสอบงบกำไรขาดทุนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็พบว่าเงิน
ส่วนผมเนี่ย บอกว่าไปอยู่กลาโหม ผมก็ยังไม่ทราบ
หนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยเป็นยอดรวมของหุ้นส่วนกับหนี้สินขณะที่ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็พบว่าภรรยาของนายสุทินนั้น
เพราะว่า ก็ยัง ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่า ก็จะมีชื่อในหนึ่งในสามสิบห้าหรือเปล่า
เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการยังถือหุ้นอยู่
ก็ได้คิด คำถามอยู่เพียงแต่ว่า
ซึ่งก็ต่างจากกรณีของนายชัยยาที่เปลี่ยนเป็นชื่อลูกสาวแล้ว
ไม่พบจะนามสกุลคลังแสง
แล้วก็ถือในระยะเวลาเกิน สองเดือนถือว่าเกิน
เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือ
สามสิบ วันตามกฎหมายค่ะ
ยังเป็นความคาดหมายที่
ครับดังนั้นก็ต้องเป็นเหตุให้ตรวจสอบว่าณวันที่สามพฤศจิกายนนั้นนายสุทิน
ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับเท่าไหร่ คิดว่า
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยังคงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วน
เพราะว่าเขาก็เล่นแกนนำ
ในห้างหุ้นส่วนจำกัดในนามคู่สมรสเกินร้อยละห้าหรือไม่
พรรคเพื่อไทยเราก็เป็นพรรคแกนนำ ก็เล่นจับ
และหากพบว่ายังคงมีการคงไว้จะเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายสุทินสิ้นสุดลงหรือไม่
เร็วที่สุด มีรัฐบาลเร็วที่สุด เดิมก็คาดหมายว่า จะให้จบวันศุกร์
ทั้งนี้ครับขอให้กกต.รีบส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย และขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
โควต้าก็ยัง ยังคงเดิม
โดยหลังจากนี้ครับจะรวบรวมข้อมูลของผู้มีตำแหน่งทางการเมืองที่มีข้อน่าสงสัยนะครับให้มีการตรวจสอบอีกมาก
ก็
บอกว่า
ถ้าเป็นช่วงนี้ก็เข้าใจว่านะ
แบบ ยกเข่งกันเลยทีเดียว อันนี้คุณเรืองไกรบอก
แต่ว่า พรรคใดหรือ